ท้าวเวสสุวรรณไหว้ครู 99 ปีหลวงปู่แผ้ว หรือท้าวเวสสุวรรณวาระ 99 ปีหลวงปู่แผ้วนะครับ หรือบางท่านเรียกท้าวเวสสุวรรณทรงจำปี 4พระกร รุ่นนี้สร้างมหาเจดีย์วิหารอายุยืนวัดรางหมันนะครับ จังหวัดนครปฐม จัดพิธีปลุกเสกที่เรือนรับรองของหลวงปู่แผ้ว เมื่อวันเสาร์ที่ 19 มีนาคม ปี 2565 เวลา 14.39 น.นะครับ 14.39 นาฬิกา หลวงปู่แผ้วนั่งอธิษฐานจิตนานกว่าชั่วโมง รุ่นนี้ได้ทำลายบล็อกหลังเสร็จพิธี ท้าวเวสสุวรรณไหว้ครู 99 ปี ทำอยู่หลายเนื้อ เราจะมาพูดถึงเนื้อที่เป็นผงนะครับ ทำอยู่ 3 เนื้อ จะมีเนื้อคำข้าว เนื้อดินกากยายักษ์ และก็เนื้อว่าน มาดูเนื้อคำข้าวกันนะครับ เนื้อคำข้าวสร้างจากข้าวในจานที่หลวงปู่แผ้ว ปวโรฉันนะครับ เหลือในแต่ละมื้อ มีคุณวิเศษในตัวนะครับ ทางวัดนำข้าวที่เหลือที่หลวงปู่แผ้วฉันนะครับนำไปตากแห้ง แล้วมาบดเป็นผง ถือเป็นมวลสารจากลูกศิษย์ที่ศรัทธาหลวงปู่แผ้ว เนื้อจะออกสีขาวครีม เนื้อคำข้าว เนื้อจะสีขาวกว่าเนื้อว่านนะครับ จะให้เห็นความแตกต่างว่าสีเนื้อจะขาวออกครีม สีอ่อนกว่าเนื้อว่านนะครับ แล้วก็จะมีผงทอง ด้านหน้าจะเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณทรงจำปี ด้านหลังปั๊มหลวงปู่แผ้ว ปวโร อายุ 99 ปีเป็นเลขไทยนะครับ แล้วก็จะมียันสวนที่เรื่องชื่อนะครับ แล้วต่อโค้ดคำว่ารวยให้ลูกศิษย์นำไปใช้จะได้รวยๆกันนะครับ ข้างล่างก็จะมีวัดรางหมัน นครปฐม 2565 เป็นเลขไทยนะครับ ด้านข้างมีปั๊มสีแดงนะครับคำว่าหลวงปู่แผ้วปวโรจะเป็นลายเซ็นท่านนะครับ เนื้อที่สองจะเป็นเนื้อกากยายักษ์ เนื้อดินกากยายักษ์มีที่เดียวในประเทศไทยที่ตำบลลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดยะลา มวลสารที่ใช้ทำหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกปี 2497 เนื้อออกสีโทนดำๆเทาๆนะครับ หรือดำอ่อนๆเนี่ยครับ คือเนื้อจะเข้มที่สุดของบรรดาใน3เนื้อนะครับ มีพุทธคุณในตัวด้านคงกระพันชาตรีแขวคาดเดินทางปลอดภัย นี่จะเป็นเนื้อดินกากยายักษ์ ดินที่ใช้ทำเนื้อว่านหลวงปู่ทวดรุ่นแรกปี 2497 มีผงโรยทองนะครับ มีผงทองทุกอันนะครับ จะมีผงทองด้านหน้าพระด้านหลังก็มีนะครับ ปั๊มด้านหลังก็ปั๊มโค้ดคำว่ารวยใช้ยันสวนเหมือนกันนะครับ ด้านข้างก็ปั๊มลายเซ็นสีแดงของหลวงปู่แผ้ว ปวโร เนื้อสุดท้ายจะเป็นเนื้อว่าน เนื้อว่านนี้เนื้อจะออกสีน้ำตาลอ่อนๆ สีจะเข้มกว่าเนื้อคำข้าวนะครับ คือความแตกต่างก็คือเนื้อว่านจะสีเข้มกว่านะครับ เข้มกว่าเนื้อคำข้าวนะครับ ถือเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ผสมผงทองที่ติดกับพระในวิหารนำมาเป็นมวลสารนะครับ ผงทองนี้จะติดตรงพระพุทธรูปในพระวิหารนะครับ แล้วก็เอามาเป็นมวลสารติดที่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ มาเป็นมวลสาร ด้านหน้าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณทรงจำปี ด้านหลังจะเหมือนกันทั้งหมด ปั๊มหลวงปู่แผ้ว ปวโร อายุ 99 ปีเป็นเลขไทย แล้วก็จะมียันสวนที่เป็นยันของหลวงปู่แผ้วนะครับ มีคุณวิเศษต่างๆ แล้วก็ต่อโค้ดคำว่ารวยให้ลูกศิษย์นำไปใช้ได้รวยๆเป็นมงคลนะครับ และด้านล่างก็จะมีวัดรางหมัน นครปฐม 2565 เป็นเลขไทยนะครับ ด้านข้างก็เหมือนกันครับ ปั๊มสีแดงเป็นลายเซ็นหลวงปู่แผ้ว ปวโร เนื้อหามวลสารแต่ละเนื้อมีความสวยงามสุดเข้มขลังนะครับ เปี่ยมด้วยพุทธคุณ แต่ละเนื้อมีดีในตัวทรงคุณค่า ใครชอบเนื้อไหนก็ลองหามาบูชากันนะครับนำมาให้ชมและบรรยายตามภาพเพื่อเผยแผ่พุทธคุณของหลวงปู่ครับ
ฝากกดติดตามช่องที่อยู่ด้านบน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ